ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากสตีเวนและมาร์คสองพระเอกของเราได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของเหล่าทวยเทพอียิปต์มันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ของเขาในการหยุดยั้งแผนการร้ายของชายที่มีชื่อว่าอาร์เธอร์แฮโรที่ต้องการจะปลุกองค์อามิตขึ้นมาจากการถูกจองจำเพื่อแผนการบางอย่างจนครั้งล่าสุดครับเทพคอนชูได้ตัดสินใจสละการมีอยู่ของตัวเองเพื่อเปลี่ยนท้องฟ้ายามค่ำคืนครับกลับไปให้เหมือนเมื่อ สองพัน ปีก่อนในการตามหาพิกัดของอามิตจนตัวคอนชูเองครับจะต้องถูกจองจำโดยเหล่าทวยเทพองค์อื่นมันก็เลยทำให้ตอนนี้พระเอกของเราไม่มีพลังเทพคอนชูสิงสถิตในร่างกายของเขาอีกต่อไปเรียกได้ว่าต่อจากนี้ไปครับเขาเป็นเพียงแค่ชายธรรมดาคนหนึ่งที่มีหลายบุคลิกก็แค่นั้นชะตากรรมของสตีเวนแกรนท์เซลล์ขายของร้าน gift shop คนนี้จะมีจุดจบลงอย่างไรสวัสดีครับผมมอโบทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง เก้าเก้า Flick อย่างเรื่อง Moon Knight ใน อี พี ที่สี่กันแล้วครับใครที่ไม่ดู อี พี ก่อนหน้าให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนๆไหนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาต่อจากในตอนที่แล้วหลังจากที่เหล่าทวยเทพทั้งห้าที่เหลือได้จัดการจองจำเทพคอนชูสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ไปเขาก็ได้นำพาอุชับติของคอนชูครับที่มีลักษณะเหมือนกับรูปปั้นหินมาเก็บในคลังให้สมบูรณ์ซึ่งในฉากนี้เราจะเห็นได้ว่าก่อนที่คอนชูจะถูกพาตัวมาที่นี่นั้นได้มีเทพองค์ก่อนอื่นๆครับได้ถูกจองจำก่อนหน้าเขาไปมากถึงเก้าองค์ด้วยกันคำถามก็คือพวกเขาทำความผิดอะไรมาล่ะถึงได้มาอยู่ในสภาพแบบนี้คล้ายๆกับคอนชูก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของสตีเวนแล้วก็เลล่าพระนางของเรากันต่อครับหลังจากที่พวกเขาได้พิกัดของหลุมศพขององค์อามิตมาแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้ครับสตีเวนยังคงไม่ได้สติกลับคืนมาจากการที่พลังคอนชูได้หายไปทว่าในจังหวะนั้นดูเหมือนว่าคนที่สะกดรอยตามพวกเขามาตั้งแต่แรกได้มาถึงที่นั่นเป็นที่เรียบร้อยพวกมันจัดการครับเปิดฉากยิงใส่สองพระเอกกับนางเอกในทันทีเลล่าที่เห็นท่าไม่ดีครับจึงเข้าไปหลบหลังรถก่อนก่อนที่เธอนั้นจะสามารถจัดการกับกลุ่มคนที่ว่าได้สำเร็จด้วยตัวคนเดียวเลยก็ว่าได้เรียกได้ว่าเธอคนนี้ครับเก่งอย่าบอกใครก่อนที่เลล่าจะพาสตีเวนที่ฟื้นขึ้นมาแล้วนั้นออกเดินทางครับมุ่งหน้าสู่หลุมศพของอามิตในทันทีซึ่งระหว่างทางเนี่ยนางเอกก็ถามกับพระเอกว่าระหว่างนี้พระเอกจะคืนมาร์คออกมาไหมเพราะอย่างที่เราก็รู้กันดีว่านายไม่มีชุดมูนไนท์ไว้สวมใส่แล้วและก็มาร์คเก่งเรื่องการต่อสู้มากกว่านายเยอะหากจะต้องรับมือกับคนของอาเธอร์ที่สุสานมาร์คอาจจะจำเป็นก็เป็นได้แต่สตีเวนก็บอกนะครับว่าคงไม่อะฉันมีเธออยู่เคียงข้างกายแล้วจะกลัวอะไรไปลุยกันเลยดีกว่าช่างหัวมาร์คมันผมเคยบอกกับเขาแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มีคอนชูมาเกี่ยวข้องร่างนี้ผมคุมถาวรก่อนที่พวกเขาทั้งคู่ครับจะเดินทางมาถึงที่หุบเขาแห่งหนึ่งที่ตรงตามพิกัดที่เลล่าเคยใส่ไว้ และพวกเขาก็ต่างคิดว่าที่นี่ต้องใช่หลุมศพของอามิดไม่มีผิดแน่ๆเพราะถ้าสังเกตจากเข้าของครับมีเต็นท์มากมายถูกกางขึ้นมาที่นี่น่าจะเป็นของลูกสมุนของอาเธอร์แน่ๆมันก็เลยแสดงให้เห็นว่าครับพวกเขาจะต้องรีบกันแล้วอาเธอร์คงจะใกล้อูชับติของอามิดเข้าไปทุกทีซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยมาร์คครับก็ได้มองเห็นถึงความกลัวในจิตใจของพระเอกเขาเลยพยายามจะโน้มน้าวสตีเวนว่าคืนร่างฉันมาก่อนได้ไหมเดี๋ยวฉันลุยเองแต่นั่นก็ไม่เป็นผลครับสตีเวนยังคงต้องการจะลุยต่อยิ่งถ้าเป็นการลุยกับเลล่าคนที่เขาแอบชอบอยู่แล้วนั้นมันก็ยิ่งเป็นอะไรที่ท้าทายความสามารถเขาแบบสุดๆครับโดยที่ตัวเขาเองก็หารู้ไม่ว่าในช็อตนี้เลล่าได้แอบหลงชอบในความจริงใจของสตีเวนเข้าแล้วและได้ทำการจูบเขาไปที่ปากทีนึงก่อนที่ทั้งคู่ครับจะเดินเข้าสู่ศาลนั้นไปเล่นเอาพระเอกของเราถึงกับเขินทำอะไรไม่ถูกกันเลยทีเดียวครับในขณะที่มาก็โกรธจัดแต่ทำอะไรไม่ได้ทั้งสองพระนางครับร่วมกันสำรวจภายในถ้ำไปเรื่อยจนรู้ว่าข้างในนี้นั้นจะต้องใช้ดวงตาของฮอรัสในการนำทางโชคดีที่ว่าสตีเวนมีความรู้ด้านนี้ที่เยอะมากๆมันจึงไม่เป็นการยากสักเท่าไหร่ที่เขาจะมองเห็นเส้นทางต่างๆได้อย่างเชี่ยวชาญที่อาจจะนำพาเขาครับไปถึงอูชับติของอามิดได้เร็วกว่าอาเธอร์ก็เป็นได้จนทั้งสองคนครับมาหยุดลงที่ห้องห้องหนึ่งก่อนที่ดูแปลกกว่าห้องอื่นๆทั่วไปที่นี่ครับมีเศษกระสุนหล่นมากมายพร้อมกับคราบเลือดสดๆเหมือนกับว่าเพิ่งจะผ่านการทำพิธีอะไรกันไปได้ไม่นานครับมีการใช้เครื่องในและกลิ่นสาบที่เหม็นมากๆพระเอกในตอนนั้นคิดในใจครับคงต้องเป็นพิธีกรรมอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานเสียงปืนที่ว่าก็ดังขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับเสียงกรีดร้องของหนึ่งในสมาชิกของทีมอาเธอร์เขาได้วิ่งเข้ามาหลบในห้องของพระเอกแบบพอดีครับมันก็เลยทำให้พระเอกกับนางเอกในตอนนั้นต้องชิงจังหวะในการหลบในเงามืดก่อนละกันก่อนที่ภาพจะแสดงให้เราได้เห็นว่าลูกสมุนของอาเธอร์ที่ว่าครับวิ่งหนีมาจนมุมที่ห้องห้องนี้และถูกใครก็ไม่รู้ครับจับร่างขึ้นเขียงพร้อมกับสับร่างเจ้าลูกสมุนเป็นชิ้นๆเลยตามมาด้วยการควานเครื่องในครับมาใส่ในโหลอะไรสักอย่างหนึ่งต่อหน้าพระเอกกับนางเอกที่กำลังหาทางออกออกจากห้องนี้ซึ่งคนที่ทำแบบนี้เนี่ยต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆมันมีร่างกายสูงใหญ่ครับแข็งแรงผิดมนุษย์มนาหน้าตายังกับซอมบี้จนสุดท้ายแล้วมันก็สัมผัสถึงการมีอยู่ของคู่พระนางได้จึงเริ่มต้นในการออกล่าในทันทีมาเลยเป็นเหตุให้ทั้งสองคนครับต้องแยกหนีกันไปคนละทางโดยทางฝั่งของพระเอกได้เดินทางเข้ามาถึงในส่วนของโลงศพของฟาโรห์ได้ก่อนเป็นคนแรกก่อนหน้าตัวอาเธอร์เสียอีกทว่าคนที่อยู่ในโลงศพครับดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เพียงแค่ฟาโรห์ธรรมดาสตีเวนมองแวบเดียวก็รู้เลยครับว่าชายที่อยู่ในโลงนั้นเขาคืออเล็กซานเดอร์มหาราชผู้หายสาบสูญไปเมื่อหลายปีก่อนที่เขาคนนี้ครับน่าจะเป็นอวตารคนล่าสุดของโออามิดไม่มีผิดแน่ๆปัญหาในตอนนี้เลยก็คือถ้าศพของอเล็กซานเดอร์อยู่ที่นี่แล้วแล้วอูชับติของอามิดล่ะอยู่ที่ไหน สตีเวนไม่มีทางเลือกครับนอกจากใช้มือสะอาดๆของเขาในการล้วงเข้าไปในศพของพระองค์ก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของเลล่ากันต่อบ้างหลังจากที่แยกกับสตีเวนมาแล้วเธอก็มาถึงในส่วนที่เป็นเหมือนกับหน้าผาลึกครับที่มองไม่เห็นแม้แต่พื้นล่างเลล่าในตอนนั้นถ้าอยากหนีจากซอมบี้เนี่ยเธอมีความจำเป็นต้องไต่ขอบหน้าผาไปครับซึ่งมันก็ไม่ง่ายเพราะว่าซอมบี้ก็ตามตัวเธอมาแบบติดๆแต่อย่าลืมนะครับว่าตัวของเลล่านั้นมี skill การต่อสู้ที่เก่งค่อนข้างมากร่วมกับไหวพริบชั้นดีของเธอจึงทำให้เลล่ารอดมาจากเงื้อมือของซอมบี้ตัวนั้นได้สำเร็จแล้วก็ได้มาเจอเข้ากับอาร์เธอร์แฮโรอีกครั้งหนึ่งที่เขาในตอนนี้กำลังใช้สคารับครับในการตามหาอูชัปติของอามิตอาร์เธอร์ไม่รอช้าสิครับเปิดประเด็นคุยกับนางเอกก่อนเลยถึงเรื่องของพ่อเธอครับเพราะดูเหมือนว่าอาร์เธอร์จะรู้ความลับบางอย่างของพ่อของเธอที่ตัวมาร์คปิดบังเธอมาโดยตลอดเลล่าสงสัยจริงครับว่ามันคือเรื่องอะไรกันแน่อาร์เธอร์ก็เลยได้บอกว่าพ่อของเธอน่ะถูกฆ่าโดยทหารรับจ้างคนหนึ่งที่มีมาร์คเป็นสมาชิกในกลุ่มนั้นด้วยและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมาร์ครู้รายละเอียดทั้งหมดว่าพ่อของเธอนั้นตายยังไงถ้าไม่เชื่อก็ลองถามเขาดูสิไม่แน่ว่าเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็เป็นได้ซึ่งคำพูดนี้นี่แหละครับมันได้เปลี่ยนความรู้สึกของเธอที่มีต่อมาร์คแทบจะทันทีเธอก็เลยรีบเดินหน้าตั้งกลับเข้าไปหามาร์คในจังหวะที่สตีเวนครับหาอูชัปติของอามิตเจอแบบพอดีเดะสตีเวนได้ชวนให้เลล่าครับออกไปจากที่ด้วยกันเถอะเราทำสำเร็จแล้วเดี๋ยวพวกอาเธอร์มาถึงก่อนเราจะซวยเอาแต่เลล่ากลับไม่คิดงั้นสิครับเธอจะไม่ไปไหนทั้งนั้นจนกว่าจะได้คำตอบจากปากของมาร์คเกิดอะไรขึ้นกับพ่อฉันในวันนั้นกันแน่สตีเวนได้ยินแบบนั้นครับเขาเลยรู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่นอีกต่อไปแล้วจำต้องคืนร่างให้กับมาร์คเคลียร์เรื่องนี้กับเลล่าเสียก่อนครับโดยมาร์คก็ตอบกลับนางเอกกลับไปว่าเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนได้ไหมตอนนี้เราต้องหนีกันแล้วแต่ไม่ว่ายังไงครับดูเหมือนว่านางเอกจะไม่ยอมไปสักทีมาร์คเลยจำเป็นต้องเล่าทุกอย่างให้กับเธอได้ฟังตรงนั้นเลยนะครับว่าตัวเขาเองนั้นเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมล่าสมบัติของพ่อเลล่าจริงๆและสาเหตุการตายของเขาก็เกิดขึ้นมาจากหนึ่งในสมาชิกของพวกเราดันเกิดความโลภขึ้นมาเขาคนนั้นมีความตั้งใจจะฆ่าคนยกทีมแล้วก็ทำเกือบจะสำเร็จแล้วด้วยมาร์คได้เล่าว่าเขาพยายามแล้วครับจะหยุดชายคนนั้นแต่ก็ไม่เป็นผลสุดท้ายแล้วตัวของมาร์คเองในวันนั้นก็ถูกยิงเหมือนกันแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไมเขายังไม่ตายทั้งที่มาร์คไม่น่าจะรอดภายในวันนั้นแล้วแท้ๆแต่ยังไม่ทันที่พระเอกกับนางเอกจะคุยกันเสร็จครับอาเธอร์พร้อมกับกองทัพของเขาที่เหลือก็เดินทางมาถึงที่ห้องโลงศพของอเล็กซานเดอร์แบบพอดีเดะซึ่งมาร์คที่เห็นแบบนั้นครับก็เลยอาสาว่าจะถ่วงเวลาให้กับเลล่าก่อนระหว่างนี้เธอต้องรีบหาทางออกให้กับพวกเราแล้วล่ะอย่างด่วนที่สุดเลยในขณะที่ทางฝั่งของอาเธอร์ครับก็สัมผัสได้ว่าที่ตัวของมาร์คไม่มีคอนชูอยู่เคียงข้างกายอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่อาเธอร์จะต้องเกรงกลัวมาร์คอีกต่อไป อาเธอร์ก็เลยพยายามครับอยากจะลองให้โอกาสเขาดูเพื่อว่ามาร์คครับจะพูดง่ายและสามารถตกลงกันได้อย่างสันติอะไรแบบนั้นครับแต่จะมีหรอครับที่มาร์คนั้นจะยอมเขาได้ใช้จังหวะที่สมุนของอาเธอร์เผลอโจมตีใส่พวกเขาด้วย skill การต่อสู้ที่ค่อนข้างเก่งมากๆจนสุดท้ายแล้วครับมันก็ต้องถูกหยุดลงเพราะว่าอาเธอร์ได้ส่งลูกกระสุนถึงสองเม็ดด้วยกันอัดเข้าไปที่ร่างกลางหน้าอกของมาร์คอย่างจังครับร่วงลงไปนอนกองกับพื้นต่อหน้าต่อตาของเลล่านางเอกของเรากันเลยทีเดียวฉากนี้ครับใครเห็นก็ว่าตายแหละครับผมซึ่งภาพในตาของมาร์คค่อยๆหายจางไปอย่างช้าๆก่อนที่มันจะสว่างขึ้นมาอีกทีณสถานที่แห่งหนึ่งครับคล้ายๆกับสถานพยาบาลอะไรสักอย่างที่มาร์คกำลังรักษาตัวอยู่ที่นั่นมันดูเหมือนกับโรงพยาบาลจิตเวชอะไรแบบนั้นเลยทุกคนที่มาร์คเคยรู้จักครับต่างมีบทบาทหน้าที่ที่เปลี่ยนแปลงไปจากโลกความเป็นจริงค่อนข้างมากซึ่งมาร์คในตอนนี้พยายามจะทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ยังไม่ทันที่เขาจะทำเสร็จครับก็ถูกคุณหมออาเธอร์เรียกตัวไปคุยเป็นการส่วนตัวเพื่อสอบถามอัปเดตอาการของเขามันก็เลยเป็นเหตุที่ว่าความทรงจำบางส่วนของเขาเริ่มจะกลับมาแล้วครับหลังจากที่เขาได้เห็นหน้าอาเธอร์อีกครั้งหนึ่งมาร์คดูเหมือนว่าจะจำได้ว่าก่อนหน้านี้ไม่นานเขาเพิ่งจะถูกอาเธอร์แฮโรคนนี้ครับยิงเข้าไปที่กลางหน้าอกตายคาที่มาร์คที่รู้แบบนั้นจะมีหรอครับที่เขานั้นจะอยู่เฉยได้อีกต่อไปเขาใส่เกียร์หมาครับสับตีนแตกออกจากห้องของอาเธอร์ในทันทีคุณหมออาเธอร์ที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ได้ตกใจแต่อย่างใดเขาแค่คิดในใจว่าไอ้มาร์คเป็นแบบนี้อีกแล้วสินะซึ่งตัวของมาร์คครับได้หนีจากคุณหมออาเธอร์มาเจอเข้ากับโลงศพปริศนาโลงหนึ่งที่มันขยับไปมาในห้องและพอเขาได้เปิดดูก็ได้เจอเข้ากับสตีเวนที่ถูกกักขังอยู่ในโลงศพโลงนั้นสตีเวนดีใจเป็นอย่างมากครับที่เห็นมาร์คอยู่ที่นี่พร้อมกับความสงสัยที่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่แต่ทั้งคู่ไม่มีเวลาแล้วครับจะต้องหนีไปจากที่นี่ก่อนแล้วกันซึ่งระหว่างทางเนี่ยก็ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งคู่ครับจะเจอเข้ากับโลงศพอีกโลงหนึ่งที่ยังคงไม่เปิดเหมือนกับของสตีเวนเมื่อตะกี้นี้ทว่าพระเอกทั้งสองคนครับกลับเลือกที่จะไม่สนใจเพื่อจะเดินหน้าหนีต่อจนได้มาเจอเข้ากับเจ้ามนุษย์ฮิปโปโปเตมัสตัวใหญ่ที่มันตัวนี้ก็พูดได้ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวใน Moon Knight อี พี นี้ได้จบไปประเด็นที่น่าสนใจที่สุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของมาร์คแล้วก็สตีเวนอย่างแน่นอนและจากที่พวกเขาทั้งคู่ครับได้ถูกอาเธอร์ยิงอัดเข้าไปที่กลางหน้าอกอย่างจังในช็อตนี้ครับถ้าเป็นในเวลาที่มีเทพคอนชูอยู่ข้างกายแล้วล่ะก็กระสุนพวกนี้ครับอาจจะทำอะไรพวกเขาไม่ได้หรอกแต่นี่คือเทพคอนชูถูกผนึกไว้ในอูชับติแล้วมันก็เลยทำให้พลังมูนไนท์ในตัวของมาร์คครับหายวับไปกับตาด้วยการที่ถูกยิงเข้าร่างกายแบบนี้ก็เท่ากับว่าเขาก็เป็นเพียงแค่มนุษย์เดินดินธรรมดาครับที่อาจจะต้องมาตายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในตอนนี้มันก็แปลกนะสิเพราะว่ามาร์คครับได้ตื่นขึ้นมาอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นเหมือนกับโรงพยาบาลจิตเวชอะไรสักอย่างพร้อมกับผู้คนที่ต่างบริบทกันไป ซ้ำยังเจอเข้ากับสตีเวนครับเป็นตัวเป็นตนอยู่ที่นั่นอีกด้วยคำถามในตอนนี้เลยก็คือพวกเขาครับอยู่ที่ไหนกันแน่ตายแล้วจริงๆหรือเปล่าและคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออะไรกันครับที่อยู่ในโลงศพใบที่สองที่มาร์คเลือกจะไม่สนใจกันแน่เป็นไปได้ไหมครับว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นอาจจะเป็นดวงจิตของตัวตนที่สามที่แอบแฝงตัวอยู่ในร่างของสตีเวนก็เป็นได้เพราะท่านเพื่อนยังจำกันได้ครับจากในตอนที่แล้วมีช่วงจังหวะหนึ่งที่มาร์คกับสตีเวนนั้นไม่ได้เป็นคนควบคุมร่างกายของพวกเขาจนฆ่าลูกสมุนของอาร์เธอร์นั้นตายเกลี้ยงถ้าเกิดว่าตัวตนที่สามครับมีอยู่จริงแล้วล่ะก็เขาอาจจะเป็นอีกตัวตนหนึ่งที่มีความร้ายอยู่ในตัวค่อนข้างมากทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะครับว่าสตีเวนกับมาร์คจะรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างไรจะรอดตายจากเหตุการณ์ถูกยิงนี้มาได้หรือเปล่าเราจะต้องไปติดตามชมกันต่อครับใน Moon Knight อี พี ต่อไป อี พี ที่ห้ากันแล้วครับที่ใครรอฟังสรุปในเรื่องจากทางช่องของเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคลิปใหม่ๆมาลงเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลยสำหรับเพื่อนๆไหนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับทีมงานแล้วก็แอดมินคนละหนึ่งไลค์มันจะเป็นกำลังใจมหาศาลครับในการทำ Moon Knight อี พี ต่อไปมากๆเลยท่านเพื่อนอยากดูกันเร็วๆเนี่ยก็ฝากกดกันด้วยนะครับหนึ่งไลค์สำหรับทุกคนก็มีความหมายมากๆแล้วสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับก็ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ